สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูคมพันธุ์จะคั้นส้ม ดอกผักคันจองค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ3 ช้อนโต๊ะหลังจากที่เราล้างดอกผักคันจองเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะลงมือคั้นเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบีบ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 นวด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 เลยค่ะ ลงมือคั้นเลยค่ะ เล็กค่ะ คั้น ส้มดอกผักคันจองค่ะพี่น้องเลยค่ะ คลิปนี้มาฟังเพลงสระโอนะคะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ชัยโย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 สระโอนำหน้าใครใครสระโอนำหน้าใครใครประสมต่อเต่าลงไป ประสมต่อเต่าลงไปรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าต่อโอโต รีบอ่านเร็วไวอ่านว่าต่อโอโต ชัยโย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 สระโอนำหน้าใครใครสระโอนำหน้าใครใคร ประสมต่อเต่าลงไป ประสมต่อเต่าลงไปรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าต่อโอโตรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าต่อโอโต จบแล้วค่ะเพลงสระโอค่ะ ตามด้วยเพลงสระไอไว้มาลัยค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเช่นเดียวกัน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระไอใช้ไล่บาดตาอยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีพอแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วปรุงรสได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะ ชูรส1 ช้อนชา เกลือ1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำของมาเลยค่ะพี่น้องใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการคั้นส้มดอกผักคันจองค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ พบกับคมพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ